สวัสดีครับทุกคนครับก็ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณ อาร์มบางเหนียวนะครับว่าจะพาทุกคนไปกินซาลาเปานะครับเจ้าอร่อยนะครับซึ่งเจ้านี้เขาขายแค่ช่วงเจนะครับทุกคนอยู่ตรง หน้าศาลเจ้าบางเหนียวเลยนะครับเจอแล้วนะครับ ชื่อร้านหนึ่งยอดซาลาเปานะครับเป็นซาลาเปาที่ เขาขายเฉพาะในช่วงเจนะครับ ก็ จะได้กินเฉพาะช่วงเจเท่านั้นนะครับมี หลากหลายไส้นะครับทั้งมันโถ ซาลาเปา เนี่ยครับเขาก็จะมีหมั่นโถอันนี้เป็นหมั่นโถแบบฟักทองนะครับทุกคน ซาลาเปาก็จะมีมีไส้สังขยามี อ่าถั่วแดงใช่ไหม มีถั่วแดงแล้วก็ไอ้ส้มๆนี่อะไรอ่ะ ชาไทยอ๋อมีชาไทยด้วยปีนี้ อ่าชาไทยปีแรกนะครับใครที่อยู่ภูเก็ตนะครับมาเลยนะครับร้านนี้จะได้กินเฉพาะช่วงเจเท่านั้นนะเขาขายเฉพาะช่วงเจเท่านั้นนะครับอร่อยมากนะครับผมก็มากินทุกปีแล้วก็มากินทุกวันด้วยนะครับอยู่บริเวณหน้าศาลเจ้าบางเหนียวมาได้เลยนะครับอยู่ทางเข้าทางเข้าศาลเจ้าเลยนะครับ
ยู อาร์วี
ครับผม
ยูทีวัน ลิเวอร์พูล
ได้แล้วนะครับทุกคน
ของ
ขายดีนะครับเจ้านี้เห็นไหมต่อคิวกันเลยนะครับทุกคน ใครที่ยังไม่ได้กินนะครับเจนี้รีบมาเลยเขาขายเฉพาะช่วงเจนะเจ้านี้เขาขายเฉพาะช่วงเจนะครับ
คนทั่วไป
อืม
โดยมีขบวนธงและป้ายแห่นำหน้า
นิ่ม อร่อยมาก นิ่ม
ต่อด้วย
ซึ่งบอกเลยว่าเจ้านี้เขาขายเฉพาะช่วงเจ
เสลี่ยงเล็ก ไอเกีย
ใครที่อยู่ภูเก็ตนะ
ต่อด้วยทัวเรียน
มาเลย
ทัวเหรียญ
อยู่หน้าศาลเจ้าบางเหนียวอยู่ทางเข้าเลย
เสลี่ยงใหญ่
ก็มีทั้งหมั่นโถที่ผมกินอยู่นะครับ
ที่ประทับขององค์คิวฮอง
อืมนุ่มมาก
ไตเป
แล้วก็
ชาวบ้านตั้งโต๊ะบูชาหน้านานาโน
ซาลาเปาเจ้านี้ ผมชอบมาก
เพื่อรับพระองค์
อันนี้เป็นไส้ชาไทย
ยู ฮองไตเป๋ขณะ
สังขยาชาไทยเพิ่งมีปีนี้
ที่ขบวนแห่พระผ่านไป
ปีที่ผ่านมาไม่มีอันนี้ปีแรกเดี๋ยวลองดูเป็นไงบ้าง เดี๋ยวชิมให้ดู อืม อืมอืมอืมอร่อย รีบมาได้เลยนะครับเขาขายเฉพาะช่วงเจนะ บอกเลยว่าขายเฉพาะช่วงเจใครที่อยู่ภูเก็ต มาเลยหนึ่งยอดซาลาเปาอยู่หน้าทางเข้าบางเหนียวเลยนะครับ การันตีอร่อยมาก